สวัสดีค่ะพบกับมิ้นอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็อยู่ที่ Ford ค่ะที่เดิมเลยนะคะเตรียมส่งมอบรถอีกคันนะคะกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ XLT นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยและเด่นมากนะคะตัวนี้จะเป็นตัว XLT Auto ค่ะซึ่งเป็นรุ่นที่นิยมกันมากนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าวันนี้เขามีการแปลงโฉมอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวพาดูทั้งคันเลย เอาละค่ะเริ่มต้นนะคะสิ่งที่ลูกค้าเห็นกันตรงนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นสกู๊ปนะคะขนาดก็จะใหญ่ดูดุดูดันดูดุดันมากเลยนะคะจะเป็นตัวแรดนะคะซึ่งการทำสีของเราเนี่ยก็จะทำสีเป็นเฉดสีแดงนะคะซึ่งถ้ามาตอนแรกๆปกติเลยของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำสีดำทั้งหมดเลยแต่ว่าเนี้ยเราได้ทำสีแดงพ่นออกมาให้ดูตัดนะคะให้ดูรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะดูเท่ไหมคะคันนี้ถ้าอยากได้แจ้งมาเลยนะคะทักมาค่ะว่าอยากได้อะไรนะคะ และพอยเด่นวันนี้นะคะอยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆเลยค่ะกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะไฟมัสแตงนะคะที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะคะติดตั้งให้โดยขีดสามขีดตัวนี้นะคะให้เป็นเหมือนไฟมัสแตงดูหรูเข้าไปอีกค่ะลูกค้าชอบไหมคะถ้าชอบก็แจ้งได้นะคะจัดให้ทุกรูปแบบค่ะ และถัดมาค่ะตัวนี้ของเราได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะจากกระจังหน้าเดิมๆที่เป็นขีดๆนะคะก็จะเปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็น Ford F O R D แบบนี้นะคะโดยการพ่นสี ดำ มุกตรงนี้นะคะแล้วก็สีแดงนะคะและก็จะมีติดไฟนะคะให้ลูกค้าด้วยเห็นไหมคะมีความละเอียดอีกนะตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นกันชนหน้านะคะซึ่งกันชนหน้าของเรายังเป็นแบบเดิมอยู่เพียงแค่เราพ่นสีเท่านั้นเองนะคะจากปกติกันชนหน้าตัวนี้จะเป็นสีแดงทั้งหมดนะคะลูกค้าแต่เราพ่นสีดำเพื่อให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะคะใครอยากได้แบบเรียบๆไม่ไม่ต้องถึงขั้นแปลงโฉมไป เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าไปแบบแนวแรปเตอร์ทำแบบนี้ก็ได้นะคะประหยัดงบด้วยค่ะ และถัดมานะคะลูกค้าตัวนี้เลยหอยเด็ดเดี๋ยวให้ดูอะไรเด็ดนี่นะคะตัวนี้นะคะเราจะเปลี่ยนในเรื่องของแม็กใหม่นะคะแล้วก็ลายล้อแม็กก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะหรือว่าหยดน้ำนั่นเองที่แบบหลายๆคนเนี่ยชอบมากและเป็นเกมที่แบบว่าฮิตและติดตลาดมากที่สุดเลยนะคะกับยางตัวนี้เลยค่ะของฮันกุ๊กนะคะวิ่งได้ในทุก ท้องถนนนะคะแบบ มีความนุ่มมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะจะลุยในเรื่องของทางที่ขรุขระก็ยังได้นะคะตัวนี้จะเป็นขอบสิบหกนะคะลูกค้าวิ่งกำลังดีเลยนะคะ ก็ที่ถัดมาค่ะ ตัวนี้เลยค่ะขาดไม่ได้นะคะ ตัวครอบมือจับนะคะ และก็ตัวเบ้ารองมือจับนั่นเองตัวนี้นะคะ ซึ่งเราจะให้ลูกค้าเป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มความดุของตัวรถเข้าไปอีกค่ะค่ะ และอีกที่หนึ่งนะคะก็คือเราจะติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้านะคะ กันสาดกันฝนนะคะ และด้านบนค่ะเราจะติดเป็นตัวราวหลังคาให้กับลูกค้านะคะ ดูแบบ ดูหล่อเข้าไปอีกอะค่ะ เหมือนตัว Wildtrak อะเนาะ และถัดมาด้านหลังสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะรถรุ่นนี้สำหรับตัว Ranger นะคะ ก็คือจะเป็นตัว roll bar ตัวนี้เราจะติดให้ของ Outlander นะคะ เป็นที่นิยมสำหรับลูกค้าเลย และก็จะมีตัวนี่เลยค่ะ ถอยหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะตัวครอบไฟท้ายนะคะ เราก็ติดให้ลูกค้าเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราแต่งรถไปแล้วเนี่ย องค์ประกอบของรถโดยรวมจากที่ดูแล้วไม่มีอะไรแต่กลับดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น ดูเท่ดูดุดันนะคะ เนื่องจากว่าการแต่งให้เต็มแบบนี้นั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ของแต่งแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกแม็กไลเนอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของสติกเกอร์นะคะ หรือทุกๆอย่างนะคะ ในตัวรถเราจัดการให้ได้หมดเลยนะคะ ขอเพียงให้ลูกค้าบอกเรามานะคะเอาละค่ะมาพบกับโปรโมชั่นนะคะ ที่ทุกคนรอคอยนะคะ ตัวนี้นะคะ Ranger XLT มีในเรื่องของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ะ หรือจะมีในเรื่องของส่วนลดเงินดาวน์เราก็มีให้ หรือจะเป็นส่วนลดตัวรถเราก็มีให้คุณลูกค้าทุกรูปแบบ ขอแค่คุณบอกมาเลยค่ะว่าคุณมีงบดาวน์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ห้าหมื่น แสนหนึ่ง สองแสน หรือต้องการดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราทำให้คุณพี่ได้หมดค่ะ แล้วก็แต่งสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับมิ้นแล้วก็ลูกค้านะคะ คุณสิงห์คุณสิงห์ได้ทำการออกรถกับที่เรานะคะ ที่ Fordเพชรเกษม77 เดี๋ยวเราจะมาสอบถามคุณสิงห์นะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการออกรถที่นี่นะคะ แล้วก็ ประทับใจตรงไหนบ้างไหมคะพี่สิงห์
ก็ประทับใจทุกอย่างฮะ
ค่ะ
ออกเซลล์ก็ดีฮะ <laughs> คุยง่าย
<laughs> แต่ก็ดีคุยง่าย
ครับผมคุยง่าย
ขออะไรได้หมดเลยใช่ไหมคะพี่
ได้ครับได้ครับ
เอออย่างตัวนี้เลยค่ะแบบตัวสกู๊ปแรกนะคะ สวยมาก อันนี้พี่สิงห์ request มาเองเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
นี่ไง ลูกค้า request เองชอบถูกใจ
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของกระจังหน้า แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กพี่สิงห์ก็ชอบลายนี้อยู่แล้ว
ครับผม
นะคะเนาะก็เนี่ยค่ะ เวลามาออกรถกับที่เราลูกค้าต้องการอะไรเราก็จะจัดการให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาพี่สิงห์เดินดูรอบตัวรถสักนิดนึงค่ะและนี่นะคะเราก็จะมีการติดในเรื่องของซุ้มล้อนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนลายล้อแม็กนะคะ แล้วก็ยางอันนี้ตรงความต้องการของพี่สิงห์ไหมคะ
ครับผม
ตรงความต้องการนะคะโดนใจนะคะ
ครับผม สนใจฮะ <laughs> สนใจ
และที่ถัดมานะคะ เราก็จะมีในเรื่องของตัวติดที่กันสาดแล้วก็ราวหลังคา แล้วก็พวก roll bar เหล่านี้ให้ อันนี้ก็คือพี่สิงห์ขอมาเหมือนกัน
ครับผม ขอมาฮะ
ทำไมได้เยอะจังเลยอะพี่
เซลล์ให้เซลล์ให้ครับเซลล์ใจดี
คนอื่นไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ เซลให้ เห็นไหมเซลล์ใจดีมาออกรถที่นี่คุ้มค่ะนะคะ
ครับผม
ดาวน์น้อยแล้วก็ฟรีแต่งด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าแบบคุ้ม
ครับผม
อันนี้ลูกค้า request เองนะคะ อันนี้อยากจะฝากอะไรบ้างไหมคะพี่สิงห์
ยังไงฮะ
เอ่อลองบอกต่อๆก็ได้ค่ะ
อ๋อครับถ้าอยากได้รถก็ออกมาที่ฟอร์ดอะไรฮะเนี่ย
Fordเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ด
เพชรเพชรเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
กับทางทีมคุณมิ้นได้เลย
ครับผม
นะคะ แน่นอนค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการนะคะ เรามีให้หมดนะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งได้เลยค่ะทักมานะคะที่ด้านล่างเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณสิงห์มากๆนะคะ ที่มาออกรถกับทางเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มินก็ต้องฝากติดตามในส่วนของ YouTube นะคะ กด Subscribe ให้มินด้วยนะคะ แล้วก็ฝากในเรื่องของเพจผู้จัดการคุณมินด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ